โหเลิศอ่ะ พี่ถึงกับลงมาดูหน้าเวทีเลยนะ
อายุ15ได้มาเป็นสาวรำวงหัวใจก็ร้องรักทั้งนั้น ใจซื้อมัวมันคือเดือนแรม ความรัก โดดเต้นรำรักมาเป็นคนต้อยต่ำกระต่ายระบำดาว สาวน้อยใจกล้าได้มาเป็นสาวรำวงทั้งที่ทุกคน ตาผู้เจ้าของยังมารังกายนิดเดียวพอได้ ไป โดดมองเป็นแค่เพียงอา ใจนะผู้หาไปรำวง
เอาพี่เอาหน่อยเอาหน่อย ไอ้ยาเดี๋ยวผมไปเซ็นเซอร์ออกเดี๋ยว
มีผู้ชมเฝ้ารอทั้งแม่พ่อน้อยเฝ้ารอใจชื่นชม จึงปล่อยลูกสาวที่รักมาเป็นสาวรำวง จึงปล่อยลูกสาวที่รักมาเป็นสาวรำวง
เหมือนแต่แนวพริกนะ
ขอบคุณค่ะ เก่งมากเลยอ่ะ
เดี๋ยว เตรียมยาดมให้หญิงหน่อย แล้วก็อยู่ตรงนี้ประคองลงเวทีด้วย
ขอบคุณมากนะวันนี้เต้นดี
โอ้โหนี่ งานดีครับแม่วาวลีมาเองเลย
เห็นกล้องหน่อยโอเค
ได้ที่สองสุราษฎร์ได้ที่หนึ่ง
โอ้สุราษฎร์ ขอบคุณ
ถือไว้ได้แนวพริกนะพี่นะ
ที่มอบรางวัล
พี่บอกหน่อย จุดเอ็กไว้โอเคครับ
ไม่ไปมอบบนเวทีเนี่ย
เออ ครับ
เดี๋ยวไม่ลง ครับเอา